ฟังดีๆนะฮะ เราจะเรียงจากจากข้างดิฉันไปเลยนะ จากครูบิกกี้แครี่ไปเลยนะคะ ให้แสดงทัศนคติ ให้แสดงทัศนคตินะคะ กับคำที่ว่า
ขอแก้วหนึ่งนะคะ
เหมือนกันหมดเลยนะสิบคน กับคำที่ว่า Good boy มัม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  good boy ครูบิกกี้พร้อมหรือยังคะเชิญตรงกลางเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
Good boy หม่ำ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  Good boy เป็นคำที่ทำให้ทุกคนรู้สึกว่าเจริญอาหารค่ะ อย่างบิ๊กเองนะคะที่เป็นผู้ป่วยมะเร็งลำไส้นะคะ การทานอาหารเป็นสิ่งสำคัญค่ะ ทุกครั้งก่อนที่จะทานอาหารจะร้องเพลงว่า Good boy หม่ำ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  Good boy ขอบคุณค่ะ
สุดยอด นี่คือทัศนคติของเธอกับ Good Boy มัมมัมนะฮะ รอสักครู่นะฮะ เชิญค่ะคุณน้ำค่ะ Good Boy มัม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  Good Boy เชิญค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ ปีนี้ไม่ได้ปีหน้ามาใหม่ค่ะ
เป็นคำตอบที่สุดยอดมากๆเลยนะฮะ
นบโปะหม่ำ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  good boy good boy หม่ำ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 เก่งมากครับผมสำหรับหม่ำหม่ำ good boy นะครับผมก็ good boy ก็แปลว่าเป็นผู้ชายที่ดีนะครับผมผู้ชายที่ดีย่อมพบหม่ำมาครับผม
นะคะเอาหม่ำเข้าสู้นะคะ มาค่ะท่านต่อไปนะคะคุณเจนนี่นะคะ Good Boy หม่ำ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  Good Boy ค่ะ
Good boy มัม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  good boy good boy มัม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 เก่งมาก แสดงว่านะคะผลงานเพลงนี้นะคะทำออกมาเพื่อให้ผู้หญิงทุกท่านนะคะ ฉลาดกินหม่ำจ้า
ใครอยากกินหม่ำนะคะ ตามเธอไปได้นะคะ ต่อไปค่ะคุณก้องวายุดูเรื่องน้ำขาวบนี <laughs> โอ้ย Good Boy หม่ำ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  Good Boy เชิญค่ะ
Good boy มัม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  good boy ว่าซันเออมัมมัมก็คิดเห็นได้แต่เด็กน้อยเนาะชอบดูดนม ผมก็เลยชอบดูดนมเหมือนกันฮะ ก็เลยชอบมัมมัม good boy good boy มัมมัมนะฮะ
นะคะ ไปถึงเรื่องดูดนมได้นะคะ เก่งมากนะคะเชิญค่ะ น้องลีโอโอ้ยเอาเผาทีมเซเนอร์ชุดนี้ เชิญค่ะ Good Boy มัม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  Good Boy ค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกๆ คนมาก ๆ เลยนะคะ ที่มาเฝ้าดิฉันจนมาถึงขึ้นจากทะเลนะคะ ส่วนคำนี้ดิฉันก็ได้ยินมาตั้งแต่ในน้ำแล้ว การแสดงท่าทางในวิธีกินหม่ำในน้ำของหนู ก็เป็นแบบนี้ค่ะ เชิญคุณแม่พิธีกรร้องเพลงให้หนูหน่อยนะคะ
ยังไงคะ Good boy มัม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  Good boy Good boy มัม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 เก่งมากเก่งมากลูก เออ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 อย่าค่ะอย่าทุบค่ะอย่าทุบตรงนั้นค่ะ โอเค จบแล้วใช่ไหมลูกอ๋อ โอ้ยลำบากในการประกวด เชิญค่ะคุณตุ่นสี โอ้ยอย่าแลบลิ้นมันจะยาน อย่าไปหาแลบลิ้นมันยิ่งใกล้น้ำอยู่ นะคะ Good boy มัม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  good boy ค่ะ
Good boy มัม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  good boy น้องป๊อกจะชอบใช้กับเพื่อนผู้ชายอยู่ในห้องนะฮะ ขออนุญาตยืมตัวพี่ก้องนะฮะ
ยังไงคะ
สาธิตการเล่นกับผู้ชายเพื่อนชายอยู่ในห้องนะคะ Good boy มัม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  good boy good boy มัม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 เก่งมาก
จบแล้วนะคะ อยากจบก็จบนะคะ ไม่มีปี่มีขลุ่ยนะคะ เชิญค่ะ คุณกีตาร์นะคะ ห้ามเข้าใกล้เด็ดขาดนะคะ Good boy มัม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  good boy ค่ะ
Good Boy มัมมัมนะครับเป็นอีกหนึ่งไวรัลที่กีตาร์เรียกได้เลยว่ามันสร้างสรรค์มากๆครับเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ดีในการที่ทำให้คนนะครับ รู้สึกเอ่อหาวิธีการในการที่จะรักสัตว์ แล้วก็ convince สัตว์ให้สัตว์เนี่ยกินอาหารให้ได้มากขึ้นนะครับ ซึ่งกีตาร์คิดว่ามันเป็นเป็นแบบอย่างที่ดี แล้วก็คิดว่าหลาย ๆ คนหลาย ๆ บ้านที่ที่เลี้ยงสัตว์ก็น่าจะนำไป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 ประยุกต์ใช้ด้วยครับขอบคุณครับ
สาระมาเข้าไม่ถึงนะคะ ตอนนี้ดิฉัน เชิญค่ะ น้องบอลค่ะ อ่า good boy มัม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  good boy ค่ะ
Good boy มัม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  good boy สำหรับผมนะครับคำคำนี้นะผมจะได้ยินเฉพาะเวลานั่งทานข้าวกับเพื่อนนะครับผมก็คือนั่งทานกันอยู่สั่งมาเยอะมากนะครับ กินไปกินมามันเกิดคำว่ารักกันขึ้นมาเมื่ออิ่มครับผม มันก็จะเกิดเพลงนี้ขึ้นมาครับ Good boy มัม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 เก่งมาก Good boy มัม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 อ้า
หมายถึงยุให้เพื่อนกินให้หมด ถูกไหมอ่า เกือบไม่เข้าใจนะคะ งงมากนะคะ พี่วิทย์เชิญค่ะ Good boy มัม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  good boy เชิญค่ะ
Good boy หม่ำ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  good boy นะครับผมก็ถ้าคำว่าหม่ำเนี่ยน้องวิทย์นึกถึงหม่ำเมืองพลเนาะแต่นี้น้องวิทย์อยากจะมาแนะนำถึงหม่ำเมืองขอนแก่นนะครับเพราะว่าน้องวิทย์มาจากขอนแก่นนะฮะ เดี๋ยวรบกวนร้องเพลงกันนิดนึงนะฮะ
ยังไงคะ Good boy มัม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  good boy good boy มัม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 เก่งมากโอเครับมงกุฎไปเลยนะคะ อ่ะ ยังนะคะยังไม่ถึงช่วงนั้นนะคะ เอาละค่ะ นี่คือคำตอบของ สิบ คนสุดท้ายนะคะสำหรับ อ่า และ รายชื่อที่ดิฉันจะประกาศต่อไปนี้นะคะ นั่นก็คือผู้ที่ผ่านเข้ารอบ ห้า คนสุดท้ายเพื่อตอบคำถามนั่นเองค่ะ เชียร์ใครคะเชียร์ใครคะ เชียร์ใครคะ ทางบ้านว่าไงทางบ้าน อ่า และผู้ที่ผ่านเข้ารอบ ห้า คนสุดท้ายกับมิสมุย by โตเกียวมิวสิกนะคะ ท่านแรกได้แก่ คุณ อ่า มาแล้วนะคะ และท่านต่อไปนะคะที่ผ่านเข้ารอบ ห้า คนสุดท้ายได้แก่คุณ คุณก้องวายุค่ะ อ่า มาแล้วมาแล้วนะคะ คนต่อไปนะคะที่ผ่านเข้ารอบนะคะ ได้แก่คุณ คุณกีตาร์ค่ะ อ่า และ เหลืออีกสองตำแหน่งเท่านั้นนะคะและตำแหน่งต่อไปนะฮะผู้ที่ผ่านเข้ารอบคนต่อไปได้แก่คุณวิทย์ค่ะ และผู้ที่ผ่านเข้ารอบห้าคนสุดท้าย คนสุดท้ายได้แก่คุณ บิกกี้แครี ขอขอบคุณนะคะผู้ที่ผ่านไม่ผ่านเข้ารอบของเราด้วยห้าคนด้านหลังนะคะเป็นกำลังใจให้ในการใช้ชีวิต